สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ กะบ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีหยังมากมายค่ะพี่น้อง บังเอิญว่ามีบักม่วงอยู่แล้วค่ะ ก็เลยสิมาพาพี่น้องกินข้าวเหนียวบักม่วงค่ะพี่น้องจ๋า สิมาพากินข้าวเหนียวบักม่วงนะคะ ข้าวเหนียวนี่กินไปแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ บัดนี้บักม่วงนะคะ จ้า เฮามาเบิ่งว่ากะทิ Orthwanwaan จะได้ประมาณใดจ้าพี่น้องจ้า รู้สึกว่า โอ้เดี๋ยว นางใส่กะทิฝรั่งอะค่ะพี่น้องจ๋า นางใส่กะทิฝรั่งเนาะจ้ะ มันก็เลยใส่น้ำตาลหลายโพดบ่นี่ หึ จ้าพี่น้องจ๋า อู้ มัน เพื่อความหวานฉ่ำค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าบักม่วงเนี่ย นางจะเหลืองอย่างเดียวค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านางบ่หวานเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จ้า โอ้ย มนุษย์เอ้ยจ้าพี่น้อง บัดนี้สิกินจ้าพี่น้องค่ะ จะกินแล้วนะจ๊ะ สวยงามค่ะพี่น้อง ทาทา อุ๊บ